มายัง อ้าว มาแล้ว มาแล้ว วันนี้นะครับ EP ล่าสุดจะพามาอัปเดตสต็อกนิสสันอเมร่านะครับ ในเดือนกรกฎาคมนี้ วันนี้วันที่เราถ่ายเป็นวันที่ 6 นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าเราจะเปิดดีลพิเศษนะครับ 7 เดือน 7 ต้องมีอะไรพิเศษ แล้วอีกอย่าง มาทั้งที ต้องมา แบบรถพร้อมส่งมอบ มีโปรโมชั่นพิเศษ มีอะไรพิเศษพิเศษให้กับลูกค้านิสสันอเมร่าที่รอยาวนานมาก บางท่านจองรถตั้งแต่ช่วงเดือนเมษาเชื่อไหมครับ ยังไม่ได้รถเลยสำหรับกลุ่มหลังคาดำทั้งหลาย VL หลังคาดำ VL Sport Tech หลังคาดำทั้งหลายนะครับ หลายท่านยังไม่ได้รถ วันนี้เราจะมาอัปเดตคลังสต็อกของ นิสสันอเมร่าใหม่นะครับ เดือนนี้ ผมมีรถตั้งแต่รุ่น eCVT ขึ้นไปนะครับ eCVT ก็ มีพอสมควรเลยนะครับ ทั้ง 3 สีตัวนี้เข้ามาแน่นอนรับรถได้ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ รุ่น EL นะครับ ทุกสีมีครบ รุ่น V รุ่น VL ที่สีปกติอันนี้มีครบทุกสีนะครับ ส่วนตัวที่เป็น VL หลังคาดำ VL Sport Tech ตัวที่เป็นหลังคาดำอันนี้เดี๋ยวขออุบไว้ก่อนนิดนึงว่า เราจะได้รถมา ประมาณกี่คันนะครับต้องบอกก่อนว่าคือตอนนี้เรามีค้างจองที่ลูกค้ายังรออยู่เนี่ยก็ถือว่าพอสมควรแล้วนะครับออเดอร์ที่จะรับจากลูกค้าที่จะจองใหม่เนี่ย ก็ยังสามารถรับได้อีกพอสมควรนะครับ รุ่นนี้ฝากโปรไว้นิดนึงก็คือ ตัวเริ่มต้นนะครับสำหรับรุ่น eCVT รุ่น eCVT เนี่ย ปัจจุบันนะครับเครื่อง 1,000 เทอร์โบในตลาดบ้านเราเป็นรุ่นที่ราคา ถูกที่สุดละกัน รุ่น eCVT นะครับปัจจุบันก็ ราคาอยู่ที่ 509,000 บาทนะครับย้ำนะครับ 1,000 เทอร์โบ 100 แรงม้า ราคาเริ่มต้น 509,000 บาท วันที่ 1 สิงหาจะปรับราคาขึ้น 6,000 ทุกรุ่นนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ณปัจจุบันณวันนี้ พิเศษแน่นอนนะครับ ราคาเริ่มต้นเพียง 509,000 ดาวขั้นต่ำ 29,000 บาทครับ 7 เดือน
Wow.
7 เคาะมาเลยจองมาเลยให้ 29,000 บาทนะครับผ่อนถูกที่สุดด้วยรุ่นนี้ ค่างวดอยู่ 7,200 กว่าบาทนะครับสำหรับรุ่น eCVT มีให้เลือก 3 สีนะครับสี บอล สีดำ สีขาวมุกแต่สีขาวมุกมีค่าสีนะครับสีขาวมุกของ Almera ทุกรุ่นจะเพิ่ม 10,000 บาทนะครับแต่ถ้าโปรโมชั่นนะครับสีดำสีบอลรุ่นนี้ ออกรถ 29,000 ผ่อนเพียง 7,200 กว่าบาทครับ7 เดือน 7 เคาะมาเลยจองมาเลยทักแชทมาเลย ให้ราคาพิเศษนี้เลยเพราะว่าตอนนี้กับรถ 500,000 กว่าบาทผ่อนอยู่ 7,200 เรทนี้คือ ถูกที่สุดแล้วครับ ต่ำมากๆด้วย เดี๋ยวพาชมรอบรถสักนิดหนึ่ง
Jetën time, vetëm ty t'kam, Habibi. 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 Ty ta fale jetën time, vetëm ty t'kam, Habibi. Ty ta fale jetën time, vetëm ty t'kam, Habibi.
ครับกับรุ่นที่แนะนำช่องทางการติดต่อ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ มีทั้งเบอร์โทรนะครับ ช่องลิงก์ไลน์ในการติดต่อหรือ สอบถามด่วนๆเนี่ยคอมเมนต์กันมา ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันครับ 7 เดือน 7 ปังแน่นอน